หลังจากผมอ่านคอมเมนต์ของคุณครูศิรินาถแล้วเนี่ย ผมต้องแวะมาให้กำลังใจเลยครับ คุณครูศิรินาถเนี่ยครับเป็นคุณครูสอนบัญชีที่สงขลานะครับ แต่ไม่กล้าสอนออกกล้อง โห คุณครูรู้ไหมครับว่าผมเนี่ยเป็น introvert ตั้งแต่เกิด ตอนผมห้าขวบเนี่ย พี่น้องนั่งเล่นกันอยู่ สามสี่ คนในห้องใช่ไหมครับ ผมอึดอัดแต่ผมไม่ชอบอยู่กับคนเยอะๆ ผมก็ออกออกไปนั่งปลีกวิเวกคนเดียวอ่ะ เป็นอย่างนี้มาตลอดเลยอ่ะ พอโตขึ้นมาผมก็เป็นคนแบบพูดคำตอบคำอ่ะตอนมัธยมอ่ะเหมือนคนใบ้เลยอ่ะ หลังจากที่ทำงาน audit นะครับมาเกือบ ยี่สิบ ปีเนี่ย ผมก็ต้องดีลกับคนใช่ไหมคุยกับลูกค้า คุยกับพี่ in charge คุยกับพี่ manager ในทีม คุยกับน้อง junior แล้วก็คุยกับเพื่อนๆในบริษัทนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้ความเป็น introvert ในตัวผมเนี่ยหายไปเลย ผมยังรู้สึกว่าเหมือนโดนดูดพลังอ่ะเวลาอยู่กับคนเยอะๆ ผมต้องแอบไปหลบในถ้ำชาร์จพลังทุกทีเลย แล้วในช่อง TikTok ที่คุณครูศิรินาถดูคลิปนี้ของผมอยู่เนี่ย เมื่อไม่กี่วันก่อนครับ ผมตัดสินใจไลฟ์สดครับ มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าผมเครียดมากสิ เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยผมอยู่คนเดียว ผมไม่ได้พูดไม่ได้คำเดียว ไม่ได้คุยกับใครด้วยซ้ำนะครับ แล้วเวลาเราไลฟ์สดใช่ไหมครับ เราต้องพูดคนเดียวเป็นชั่วโมงนะครับ แล้วคน introvert เนี่ยจะไลฟ์สดคนเดียวเป็นเป็นชั่วโมงยังไงนะครับ มันยากมากเลยนะครับ ช่วงแรกก็ติดติดขัดขัดๆแหละครับ ไปไปมามาผมผมก็ทำได้ครับ ทั้งหมดยาวชั่วโมงครึ่งครับ ถ้า introvert อย่างผมอ่ะยังทำได้เนี่ย คุณครูศิรินาถก็น่าจะทำได้ง่าย ๆ เลยครับ